สวัสดีครับ สีฟ้าโปรเกรสนะฮะ ตู้น้ำมันและอุปกรณ์น้ำมัน วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งหรือว่าการเลือกใช้วาล์วสำหรับงาน ติดตั้งท่อน้ำมันเดินท่อน้ำมันมา เป็นข้อมูลความรู้สำหรับท่านลูกค้าที่ยังอาจจะ ต้องการที่จะทำเองหรือว่า ต้องการที่จะซ่อมบำรุงงานเดิมที่ช่างที่มีความรู้ความชำนาญเนี่ยเคยติดตั้งมาให้เราแล้วแล้วก็อาจจะมีการเสียหายหรือว่าชำรุดเราอาจจะเลือกซื้ออุปกรณ์แล้วก็ไปใช้เอง อันนี้ตัวอุปกรณ์ที่วันนี้ทางสีฟ้า มาแนะนำ <coughs> ให้ความรู้ <coughs> กับท่าน ก็จะมีตัว วันนี้เราเรามีเรื่องของ check Vale ฮะ check Vale ก็คือตัว ปิดกั้นกันน้ำมันสำหรับที่จะไม่ให้น้ำมันไหลกลับคืนเข้าไปในท่อในแท้งอะไรก็แล้วแต่นะฮะตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัว check Valve ในตลาดบ้านเราที่เลือกใช้แล้วก็นิยมกันมากที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัว ตัววาล์วลักษณะแบบนี้ฮะ ตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็แล้วก็น้ำหนักเยอะ ตัวตัวแบบนี้เนี่ย คือในเรื่องของกลไกโครงสร้างของตัวตัววาล์วเองนะฮะ ทำไมถึงได้รับความนิยมก็คือว่า มันถูกออกแบบ มาให้มีความ ทนทาน ในการใช้งานแล้วก็เรื่องประสิทธิภาพในการทำงานของตัววาล์วเนี่ย เอ่อเป็นตัวที่ ช่างหรือว่าผู้ใช้เนี่ยได้ทดสอบทดลองแล้วเนี่ยมีความแม่นยำ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งาน ดีที่สุดแล้วฮะตอนนี้ที่เราใช้งานสำหรับวาล์วมาตรฐานนะฮะเป็น standard ทั่วๆไปที่เราใช้เนี่ย ตัวนี้เนี่ย เราจะมองเห็นกลไกโครงสร้างข้างในเดี๋ยวผมให้ดูบางท่านเนี่ยรู้ว่า มีวาล์วลักษณะแบบนี้ติดตั้งอยู่กับตัว อุปกรณ์จ่ายน้ำมันของตัวเองหรือปั๊มน้ำมันตัวเองเนี่ยใช้วาล์วติดตั้งวาล์วแบบนี้แต่ว่า ก็ไม่เคยดูนะฮะว่า กลไกโครงสร้างภายในเนี่ยมันจะเป็นอะไรบ้างวันนี้ อ่า เอามาให้ ลูกค้าท่านผู้ใช้ได้ได้ลองลองดูรายละเอียดนะฮะ โอ้หนักมาก ตัวนี้ข้างในเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะมีโครงสร้างที่เป็น ที่เป็นส่วนที่เป็นเสื้อทองเหลือง ตัวนี้วัสดุเป็นทองเหลืองฮะส่วนส่วนใหญ่ ถ้าเป็นตัวอุปกรณ์ที่มัน ราคาถูกย่อมเยาวกว่านี้เนี่ยปกติเราก็ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่สั่งมาขายความจำเป็นในเรื่องอะไรก็เรื่องที่ว่า ถ้าลูกค้าอยากให้ถูก โครงสร้างภายในในส่วนนี้นะก็จะเป็นเป็นเหล็ก ก็จะถูกลงหน่อย แล้วอาจจะคุณภาพของเหล็กแต่ละชนิดก็แตกต่างกันไปตอนนี้ส่วนที่เป็นเหล็กเนี่ย มันแตกต่างยังไงก็คือว่า มันจะ ทำปฏิกิริยากับตัวของเหลวบางตัวสมมติว่าเรา ยกตัวอย่างเป็นเช่นน้ำมันเลยก็แล้วกันนะฮะถ้าน้ำมัน เบนซินดีเซลแก๊สโซฮอลเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติทางโครงสร้างของตัว องค์ประกอบน้ำมันเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่เป็นเป็นเป็นโลหะภายในที่มันจะต้องถูกน้ำมันแช่อยู่ตลอดเวลา หรือได้รับแรงที่มันกระทำจากแรงดันแรงเด้งของตัววาล์วไอ้ตัวนี้วาล์วข้างในเนี่ย อ่ะไม่ทราบมองเห็นไหมฮะ มันจะเป็น ลูกปืนใหญ่ๆลูกปืนเหมือนลูกนิมิตเนี่ยฮะมันจะเป็นเหล็กกลมๆตัวนี้เนี่ย มันจะทำงาน วิ่งอยู่ภายในข้างในนี้ฮะสมมติว่าตอนนี้เราตั้งวาล์วจะลักษณะตั้งแบบนี้นะฮะ ไอ้ตัว ตัว ตัวที่เป็นลูกปืนภายในเนี่ยมันก็จะตกไปแล้วก็จะไปปิดส่วนที่เป็นเป็นลิ้นวาล์วอยู่ข้างในลิ้นวาล์วของเราเนี่ยส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดเลยที่เราสั่งและนำมาจำหน่ายให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นลิ้นวาล์วชนิดยางอย่างดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตัว ลูกเหล็กกลมๆที่มันปิดออกมาเนี่ยปกติ ในตลาดเขาก็จะเรียกเป็นเป็นลูกปืนแต่จริงๆก็มันจะเป็นลูกเหล็กกลมๆนะฮะ มันก็จะมาตกแล้วก็ปิดส่วนที่เป็น เป็นลิ้นวาล์วภายใน แล้วมันก็จะทำหน้าที่ปิดกั้นน้ำมัน ถ้าปิดกั้นน้ำมันบางท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าน้ำมันจะไหลได้ไง คือ ลักษณะเป็นอย่างนี้ฮะ ไอ้ตัวนี้มีมีขนาดที่นิยมกันก็คือ มีขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งกับสองนิ้วนะฮะในตลาดมาตรฐานทั่วๆไปที่ที่วงการ ติดตั้งอุปกรณ์น้ำมันท่อน้ำมันเนี่ยเขาใช้อยู่อันนี้เราหมายถึงเป็นประเภท กลุ่มใช้งานส่วนตัวหรือว่าค้าปลีกนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกอุตสาหกรรมใหญ่ๆอาจจะมีตัวที่ใหญ่กว่านี้แต่ว่า โดยปกติของเราก็ สั่งขนาดที่ลูกค้าต้องการขนาดนี้ฮะสองขนาดเนี่ยเป็นหลักมาจำหน่าย ตอนนี้กลับไป ที่ตัว ลักษณะการทำงานนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต คุยเรื่อง โครงสร้างของตัว วาล์วตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะส่วนถ้ามีเวลาเรามีตอนอื่นเพิ่มเติมเพื่อจะให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์เนี่ยเดี๋ยวเราดูตัวอื่นอีกที ตัวนี้เนี่ย ผมผมอธิบายอย่างนี้ฮะตัวนี้มันเป็นลักษณะการทำงานมันจะติดตั้งแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพก่อนนะฮะ ดูภาพ ครับ อ่าพอมองเห็นไหมฮะตัวภาพการติดตั้งของวาล์ว ที่ติดตั้ง กับแท้งน้ำมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะต่อท่อมาตัวนี้ก็จะมีมีวาล์วตัวนี้ฮะติดตั้งอยู่วาล์วตัวนี้ก็คือวาล์วตัวที่ที่เราให้เห็นเมื่อสักครู่นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเวลาติดตั้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะต่อท่อไปท่อตัวนี้ก็จะเข้าไปที่ตัวตัวปั๊มจ่ายน้ำมันตู้น้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ครับ อ่ะเราได้เห็นลักษณะการติดตั้งของวาล์วแล้วนะวาล์วก็จะตั้งอยู่ลักษณะแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ไอ้ตัว ตัว โอ้มองเห็นไหมฮะ ครับ ตัวท่อน้ำมันก็จะต่อไปตอนนี้ตัวถ้าเราตั้งอยู่แบบนี้เนี่ยไอ้ตัว ลูกเหล็กนะลูกเหล็กมันก็จะตกมาข้างล่างคือ อ่าสมมติเราตกมาถ้าเรามองเห็นนะฮะมันก็จะตกไปปิดรูที่มันจะจะออกมาด้านนี้รูที่ออกมาด้านนี้เนี่ย มันก็คือเป็นรูที่ จะต่อไปจนถึงแท้งเก็บน้ำมัน อ่าถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็นท่อสำหรับ ออกไปตามภาพที่ให้ดูสักครู่นะฮะออกไปที่ตัวจ่ายน้ำมันตัวปั๊มน้ำมันตัวตู้น้ำมัน อพอเวลา เรา เราเปิดเครื่องเครื่องทำงานปั๊มดูดน้ำมันมันก็จะดูดออกไปทางนี้นะฮะ ดูดน้ำมันไปตัวลูกเหล็กที่อยู่ด้านในนี่นะฮะ ลูกเหล็กด้านใน มันก็จะลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาแล้วน้ำมันก็จะผ่านขึ้นมาอ่าน้ำมันก็จะเล็ดลอดออกมาได้แต่เนื่องจากลูกเหล็กเนี่ยมันถูกโครงสร้างของตัววาล์วเนี่ยบังคับไว้ด้านในเนี่ยมันจะมี มันจะมีส่วนที่เป็น โลหะในที่นี้ของเราเนี่ยเป็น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 ทองเหลืองนะฮะครอบไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางของลูกเหล็กเนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามแนว ของ ท่อทองเหลืองที่เราที่เราออกแบบโครงสร้างของวาล์วนี้ไว้มันไม่ไปไหนฮะมันวิ่งขึ้นมาพอเวลาแรงดึงน้ำมันมันดึงขึ้นมานี่นะฮะ ลูกเหล็กก็ลอยขึ้นมาน้ำมันก็จะเล็ดลอดออกมาตามช่องที่มันมีรูนะฮะที่เขาทำรูไว้ ครับมันมีรูมองเห็นไหมฮะ มันมีรูอยู่ภายในครับ น้ำมันก็จะออกมามันก็จะออกมานี่ดูดออกไปไปจนถึงตู้น้ำมันปั๊มน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ ลูกเหล็กมันก็จะถูกแรงดึงของน้ำมัน ถามว่าไอ้ตัวปั๊มทั่วๆไปเนี่ยมันมีแรงดึงน้ำมันได้ไหมมันมีฮะเพราะว่าไอ้ตัวลูกเหล็กเนี่ยในความเป็นจริงมันหนักก็จริงแต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่า ถ้าเราอยู่ในน้ำเนี่ยเรายกของอะไรที่หนักๆก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะยกได้มันก็จะมีการผ่อนแรงตัวนี้ก็เหมือนกันน้ำมันเนี่ยมันก็จะดึงลูกเหล็กขึ้นมามันก็ผ่อนแรงแล้วมันก็ มันก็จ่ายออกไปที่ที่ที่ตัวปั๊มน้ำมันตู้น้ำมันนะฮะตอนนี้ สมมติว่าถ้าเกิดเราบิดปิดเครื่อง ปิดการจ่ายน้ำมันปิดตู้น้ำมัน มันก็จะหยุดดึงหยุดดูดนะฮะไอ้ตัวลูกเหล็กตัวนี้มันก็จะตกกลับไป จะตกกลับไป ตกกลับไปอ่าสมมติเป็นตัวนี้ก็ได้ตกกลับไปที่เดิมมันก็จะปิดกั้นน้ำมันไว้น้ำมันที่มันเข้าทางนี้นะฮะที่ถูกดูดไปอยู่นะฮะพอถูกหยุดเครื่องปุ๊บปิดปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวน้ำมันมันก็จะไม่ตกกลับไปด้านล่างเพราะว่ามันลูกเหล็กเนี่ยพอไม่มีแรงดึงน้ำมันแล้วเนี่ยมันก็จะตกไปปิดส่วนที่เป็นวาล์ว ครับอ่าวาล์วอยู่ด้านในลิ้นวาล์วของเราเนี่ยเป็นยางไวตันเป็นยางคุณภาพดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่นี้เนี่ย จะเป็นส่วนที่ ถูกน้ำมันแช่อยู่ตลอดเวลามันก็ยังมีคุณภาพรักษา ประสิทธิภาพในการปิดกั้นน้ำมันของมันได้ดีลูกเหล็กเนี่ยเราไม่ต้องไปห่วงฮะลูกเหล็กเนี่ยมันจะเป็นเหล็กที่ที่เขาชุบแข็งเคลือบแข็งอะไรมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องการเกิดสนิมอะไรเนี่ยก็จะโอ้อายุการใช้งานเนี่ยนานมากแล้วก็เรื่องของการผุกร่อนอะไรก็ก็ไม่ต้องไปห่วงเพราะมันก็จะมีความแข็งทนทานของมันอยู่ในตัวตอนนี้มันก็จะไปปิดอยู่ในในในลิ้นวาล์วที่เป็นยางยางถ้ามีคุณภาพดีมันอยู่ได้นานนะฮะเพราะว่าปกติตัวที่เราติดตั้งแต่ละที่เนี่ย ใช้งานกันสิบปียี่สิบปีมันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะฮะยกเว้นส่วนที่มันผุพังก่อน ก็จะเป็นส่วนที่เป็นต้องต้องต่อเกลียวอาจจะเป็นท่อเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ในยุคนี้เนี่ยสถานีบริการน้ำมันเนี่ยจะมีท่อที่เป็นเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่มันมีความทนทานแล้วก็ไม่มีการกัดกร่อนกับน้ำมันค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยว รายละเอียด นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวเราติดตามชมกันในช่วงต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากสีฟ้าโปรเกรสครับ